ครับนี่คือแปลงหญ้าหวานนะครับ พื้นที่ความกว้างนะครับ 5 เมตรนะครับ แล้วก็ยาว 10 เมตรนะครับ พอดีตะข่ายนะครับ ความยาวมัน 30 เมตรนะครับ ผมเลยใช้พื้นที่ ตาม ตะข่ายที่ซื้อมาเลยครับ หญ้าหวานนะครับ การปลูกผมจะทำเป็นหลุมนะครับ หลุมละ3ท่อนนะครับ ไม่รู้ว่ามันเยอะไปหรือเปล่านะพอดี สั่ง ท่อนละ1 บาททีนี้ถ้าสั่ง300ท่อนนะครับเขาจะจัดส่งฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย ก็เลยจัดมาเลย300ท่อนครับ อันนี้เป็นหญ้าหวานที่ปลูกแล้วนะครับประมาณ2 สัปดาห์นะครับ ก็จะแตก ยอดขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ มีทั้งหมด100หลุมนะครับ หลุมละ3ท่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวถ้ายังไงหญ้าหวาน โตขึ้นกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดต ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ สวัสดีครับ